ซื้อดีไม่ซื้อดีกับ Galaxy S23 Ultra วันนี้โมมารีวิวจากการใช้จริงให้ฟังครับ มดขอออกตัวไว้ก่อนนะครับ เรื่องเทคโนโลยีเนี่ยมดโบโบเบเบ้มากเลยอะรู้แต่ว่าอะไรดีกับไม่ดี รู้แค่นั้นพวกศัพท์เทคนิคเนี่ยมดไม่ค่อยรู้เรื่องเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ที่มดจะมารีวิวก็คือเป็นรีวิวเปรียบเทียบระหว่าง S22 Ultra เครื่องปัจจุบันของมดกับ S23 Ultra เครื่องใหม่ของมดครับ จะมารีวิวเปรียบเทียบให้ดูนะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรื่องของรูปภาพครับที่ทุกคนน่าจะให้ความสนใจใช่ไหมครับงั้นเราไปเริ่มหัวข้อแรกกันก่อนดีกว่าเป็นรูปลักษณ์ภายนอกของเขาครับ ในมือของผมก็คือน้อง Galaxy S23 Ultra อันนี้จะเป็นสีดำครับ เป็นแบบดำแล้วก็เนื้อแบบเป็นด้านๆ matte ๆเนาะ ถ้าเทียบกับเครื่องเก่าของมดเนี่ย มันจะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนเลยว่ามันมีความเป็นเหลี่ยมขึ้นครับเนี่ยด้านข้างนะครับ เครื่องเก่าของมดเนี่ยมันจะมีความมน ปัญหาเลยนะทุกคนมดจะเอาให้ดู มันคือฟิล์มครับ พอเครื่องของเรามันมนดูโฉบเฉี่ยวเนี่ย ฟิล์มมันจะกระเดิบกระเดิบคือติดฟิล์มไปนะครับ ด้านข้างเนี่ยมันจะพองตลอดเวลาเลย ยิ่งใส่เคสเนาะถอดถอดใส่ใส่เนี่ย มันยิ่งจะไปดันฟิล์มครับมดเปลี่ยนฟิล์มบ่อยมากสำหรับเครื่อง S22 Ultra นะครับ แต่พอเป็น S23 Ultra นะครับเขามีความเหลี่ยมขึ้นตรงขอบเขาเนี่ย มันไม่ค่อย slope แล้วอะทีเนี้ยมดว่าเรื่องติดฟิล์มเนี่ยน่าจะดีขึ้นแบบมากๆ น่าจะแก้ปัญหาณจุดนี้ไปได้เลยอะอีกหนึ่งจุดที่ต่างกันนะครับก็คือตัวกล้องด้านหลังครับ S23 Ultra เขาดีไซน์ให้เลนส์กล้องขนาดใหญ่ขึ้นครับ พอเทียบกับ S22 จะเห็นเลยว่าเขาใหญ่กว่านิดนึง เพราะฉะนั้นเคสเก่านะครับ ใครที่ใช้ S22 Ultra อยู่เนี่ย ไม่สามารถเอาไปใช้กับน้อง S23 Ultra ได้นะครับ จะต้องซื้อเคสใหม่ เอ๊ะทำไมเรายิ้ม ไม่รู้ดีหรือไม่ดีแต่เราเป็นคนชอบสั่งเคสมาก ชอบซื้อเคสมากก็อาจจะดีมั้งครับ อ่ะเดี๋ยวมันจะใส่ให้ดู เนี่ยพอใส่กับ S22 นะครับ จะเห็นเลยว่าตรงเลนส์กล้องเนี่ย มันไม่ได้ครับ มันกระเดินออกมาเลย มันไม่สามารถยัดเข้าไปได้เนาะ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต่างกัน นอกนั้นรูปลักษณ์ภายนอกของเขาเนี่ยใกล้เคียงกันมากครับ เอาล่ะ จบหัวข้อแรก ไปหัวข้อที่ 2 เรื่องที่ทุกคนน่าจะอยากรู้ก็คือเรื่องของกล้อง เรื่องของรูปไฟล์ภาพต่างๆนะครับ เพื่อนๆน่าจะได้ข่าวใช่ไหมครับว่าเขาอัปเกรดตัวกล้องโดยเฉพาะตัวเลนส์วายของเขาเนี่ยจาก 108 ล้านเป็น 200 ล้านครับ คือชัดตาแตกไปเลยมดลองเอาไปถ่าย product ดูนะครับ ตอนรูปไกลๆเนี่ยอาจจะดูไม่ออก แต่พอซูมเนี่ยจะเห็นเลยว่าน้อง S23 Ultra เนี่ยทำได้ดีกว่ามาก คือมันมีความคมความชัดมากกว่าเยอะเลยครับ สามารถเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆเลย แต่ปกติเนี่ยมดไม่ค่อยได้ใช้เลนส์วายเท่าไหร่ อันนี้มดพูดตามตรง อันนี้เขาเจ๋งมากๆนะครับ คือตัว tele ตัว 3x อะทุกคน ถ่ายคนถ่ายของสวยหมด อันนี้มันมีเคล็ดลับนิดหน่อยเดี๋ยวไว้ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้เดี๋ยวมดจะทำคลิปแยกแล้วกันเนาะครับ เรื่องการถ่ายรูปต่างๆเนี่ย แต่เดี๋ยวมดจะ insert รูปให้เพื่อนๆดูเลย มดเอาออกไปถ่ายรูปเล่นที่ไอคอนสยามกับ M Quartier มาทุกคนก็คือรูปสวยมากชอบ คือเดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าเราไม่ต้องพกกล้องใหญ่แล้วครับทุกคน พกโทรศัพท์ไปเครื่องเดียวนี่ก็คือ สามารถคุยไลน์คุยงานตอบแชทโทรศัพท์แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้จบแค่นี้ครับ ไม่ต้องพกอะไรไปให้เยอะแยะแล้วอะมัน มันสุดจริงๆนะแล้วไม่พูดถึงโหมดซูมไม่ได้นะครับล่าสุดโมไปคอนเสิร์ตมาโมก็ลองเอาไปใช้คือโมนั่งหน้าเวทีเลยนะครับแต่มันก็ยังไกลกับศิลปินอยู่ทีนี้ก็เลยเอากล้องขึ้นมาซูมดูโอ้โหเหมือนชิดติดขอบเวทีเลยครับไม่ว่าจะทิลลี่เบิร์ดทรีแมนดาวอิงค์วรันธรก็คือเห็นชัดเจนมากๆครับหรือจะเอามาถ่ายรูปเล่นธรรมดาก็ได้นะครับก็สวยไปอีกแบบนึงครับทุกคน แล้วเดี๋ยวนี้นะครับกลายเป็นว่าการใช้กล้องมือถือถ่ายรูปเนี่ยทำให้เราสะดวกขึ้นด้วยอย่างมดนะครับที่มีปัญหาสุดก็คืออย่างเวลาสวอชเนื้อครีมไว้ที่มือหรือว่าเนื้อลิปเนื้อรองพื้นอย่างเงี้ยใช้กล้อง compact หรือกล้องใหญ่เนี่ยพยายามจะถ่ายอ่ะพอมันใกล้มากๆกลายเป็นว่าเขาไม่โฟกัสไม่ได้เลยต้องเปลี่ยนมาใช้มือถือครับไม่มีปัญหาเลยโฟกัสง่ายน้ำหนักเบาถ่ายง่ายทุกคนคือกลายเป็นว่าในบางทีเนี่ยการใช้มือถือถ่ายรูปอ่ะก็ตอบโจทย์กับการใช้กล้องสำหรับมดนะครับในบางแง่มุมบางกรณีนะครับส่วนกล้องหน้าเจ้าปัญหาเนี่ยที่ทุกคนได้ยินมาใช่ไหมครับว่าเขาลดลงจาก40ล้านเป็น12ล้านคนถามมดมาเยอะมากว่าเฮ้ยมึงเครื่องใหม่เนี่ยสรุปคือมันความชัดน้อยลงหรอแล้วถ่ายหน้าเราส่งให้ผู้ชายแล้วมันจะยังดีอยู่ไหมใช่ไหมตอบตามความจริงมดไม่รู้สึก <laughs> อย่างเพื่อนๆกล้องหน้าเพื่อนๆเอาไว้ทำอะไรอย่างมดก็คือวิดีโอคอลหาเพื่อนหาพ่อหาแม่ใช่ไหมครับหรือว่าถ่ายรูปเล่นแบบเพื่อนถามว่ามึงอยู่ไหนกว่าอยู่สยามจ้าแล้วก็แชะแชะไปให้เพื่อนดูแค่นั้นครับคือเราไม่ได้ใช้อะไรเยอะอยู่แล้วอะหรือถ้าเราจะถ่าย TikTok ลงโซเชียลอะไรเงี้ยกล้องหน้าก็ไม่ได้มีปัญหาเลยครับคมชัดปกติมากเลยอะไม่ว่าจะถ่ายรูปเล่นหรือจะไลฟ์นะครับ นี่เราลองใช้กล้องหน้าถ่ายวิดีโอดูครับชัดไหมทุกคน ชัดจนน่ากลัวเลยว่ะเอาจริง โคตรชัด product ชัดมาก อันนี้ก็คือใช้ถ่าย TikTok ได้เลยนะว่ามันชัดแบบชัดมากๆเลยอันนี้โมก็แอบไปอ่านมาเขาบอกว่ากล้องหน้าเนี่ยความละเอียดมันลดลงจริงเป็น12ล้านจริงแต่เขามาพร้อมเทคโนโลยี Dual Pixel ครับทำให้จับโฟกัสได้ดีขึ้นแล้วก็ถ่ายรูปได้คมขึ้นครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้หายห่วงครับอย่าไปซีเรียสเรื่องกล้องหน้าครับดีครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่มดชอบมากครับทุกคนก็คือการ die-cut ภาพครับเราไม่ต้องไปเข้าแอปลบพวก background และอย่างรูปนี้นะครับรูปโดนัทของมดเนี่ยถ้าเราอยาก die-cut เราแค่จิ้มไปเลยจึ๊บกดค้างไว้ใช่ไหมครับเขาก็จะขึ้นมาแล้วระบบประมวลผลของเขาอ่ะมันจะดังกึกขึ้นมาเลยอ่ะเราสามารถกด Save Image กด Copy หรือว่ากดแชร์ไปเลยก็ได้ครับเราก็จะได้รูปโดนัทของเราโดยที่ไม่มี background ด้านหลังและสามารถเอาไปแปะลง story เอาไปเล่นกับเพื่อนๆได้อย่างสนุกสนานเลยฟังก์ชันนี้มดชอบมากเราก็จะได้เป็นน้องโดนัทแบบไม่มี background แล้วอะ สะดวกดีครับอันนี้มดชอบอันนี้ก็คือหลักๆที่มดว่าทุกคนน่าจะให้ความสนใจใช่ไหมครับแต่นอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังมีพวกฟังก์ชันอื่นๆที่มีความอัปเกรดขึ้นไปจากตัวเก่าครับหนึ่งเลยก็คือในโหมดกล้องนะครับเขาจะมีตัว multi exposure ครับเป็นการถ่ายรูปซ้อนกันเหมือนแบบถ่ายรูปแชะแล้วก็อีกแชะหนึ่งเอามารูปมาซ้อนกันอย่างเงี้ยให้เป็นแบบ มีความเก๋ๆซึ่ง ทางเราทำไม่ค่อยเป็นครับมดยอมแพ้แต่ใครที่สายเล่นกล้องหรือสาย art เนี่ยน่าจะชอบเลยโหมดนี้เนาะ Multi Exposure 2 เลยจะมีตัว Astrography ครับ เป็นการถ่ายดวงดาวหมู่ดาวกาแล็กซี่ทางช้างเผือกต่างๆ คนที่ชอบเดินป่าถ่ายวิวทิวทัศน์แต่อันเนี้ยอาจจะต้องตั้งกล้องนานนิดนึงนะครับถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็โหมดนี้ก็น่าจะตอบโจทย์เลย 3 ครับ เขาใช้ชิปเซตใหม่ อันนี้จะประมวลผลได้ไวขึ้นทำให้กินแบตน้อยลงเขาบอกเลยนะว่าความจุเท่าเดิมแต่ว่ากินแบตน้อยลง เพราะว่าด้วยชิปเซตใหม่ที่พลังแบบเหลือล้นของเขาเนี่ยครับ และ 4 ครับ ระบบระบายความร้อนที่ดีขึ้น คนที่ชอบเล่นเกมดูหนังดู YouTube จนโทรศัพท์ร้อนสมัยก่อนเนี่ย ไม่ต้องห่วงแล้วเขาบอกอันเนี้ยอัปเกรดขึ้นระบบระบายความร้อนดีขึ้นครับ ตีป้อมกันไปยาวๆได้เลย และนี่ก็คือทั้งหมดที่มดรวบรวมมาให้ครับ เปรียบเทียบกันไปเลยระหว่างน้อง S22 Ultra กับ S23 Ultra ครับว่าเป็นยังไง โดยส่วนตัวนะมันก็บอกว่าคือเขาก็ดีขึ้นแหละครับ ซื้อเถอะถ้าใครอยากจะซื้อนะ ซื้อเลย เพื่อนๆสามารถไปจับไปลองเล่นได้ที่หน้าร้านนะครับ หรือจะช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้เขามีสีพิเศษด้วยเนาะก็ลองไปเช็คกันดู จะบอกว่าอันที่คุ้มสุดนะทุกคนก็คือเอาเครื่องเก่าไปแลกเครื่องใหม่ ของมดก็คือเนี่ยเอาอันเก่าไปอัปเกรดใหม่เรื่อยๆ คือเขาลดลงไปเยอะจริงๆเนาะแล้วนอกจากนี้ก็สามารถ 0% ได้ด้วยคนก็ลองไปเช็คโปรโมชั่นกันดูนะครับที่หน้าร้านหรือว่าออนไลน์ก็ได้ฝากน้อง Galaxy S23 Ultra ไว้ด้วยนะครับบอกเลยว่าเครื่องเดียวเนี่ยครบจบมากๆ